สวัสดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี เชฟหนุ่มนำโชคทุกท่านนะครับผม พบกันวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน ห้า ปี หกเจ็ด นะครับผม กับแนวทางฮานอยศูนย์มัดรวมสี่น้อยนะครับผม ก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เชฟหนุ่มก็จะพยายามแบ่งเวลาทำคลิปให้ เอฟ ซี ได้รับชมนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ เป็นกำลังใจให้นะครับ อย่าลืมครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดจะเข้ากลุ่มไลน์ก็ทักกันเข้ามาได้นะครับผมก็ในกลุ่มไลน์เชฟหนุ่มก็ลงคลิปให้ก็มีชุดเน้นชุดงบน้อยนะครับผม ก็ค่าสนับสนุนช่องเดือนละหนึ่งร้อยบาทนะครับผมใครสนใจก็ทักกันเข้ามาได้ สำหรับเมื่อวานวันที่ยี่สิบหกนะครับเชฟหนุ่มก็ให้เด่นไปที่ <coughs> สอง ห้า หก เจ็ด วิ่งลูดที่ห้านะครับผม เฉพาะกิจออก สอง สาม เก้า กับ เก้า สอง นะครับผม ก็วิสองมานะครับแต่ว่าจับคู่ให้ไม่เข้า พิเศษออก ห้า หก ห้า กับ เจ็ด หก เนี่ยครับผม หก ห้า ห้า หก เต็มเต็มครับ แล้วก็ เจ็ด หก หก เจ็ด นะครับผม ก็เข้าตัวเน้นเนาะ ส่วนตัวนี้ให้ตองห้าไปดู พลาดตัวเดียวถ้ามาห้านี่ก็ อันนี้ก็ให้เจ็ด หก ห้าอีกเนี่ยมันเข้าหก ห้าตรงนี้ เสียดายผิดถ้ามันไม่มาหามนี่น่าจะมาตัวนี้ ครับผมสำหรับปกติออกสาม เก้า แปดกับเจ็ด แปดนี่ครับผมก็มาตัวนี้นี่ครับผมเจ็ด แปดตรงๆครับผม สำหรับอ่า วี ไอ พี ออกห้า ห้า หนึ่งกับแปด สี่ก็นะครับผมก็เกลือปิดเข้าห้า สองตัวนี้ผิดตัวนี้อีกแล้ว แหม แต่ใครวิ่งลูดห้านะครับก็มานะครับผม วิ่งลูดห้ามาครับ สำหรับสองมานะครับห้ามาหกมาเจ็ดมานะครับมาหมดครับผมก็ยินดีกับ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามนะครับผมเดี๋ยวตามต่อของวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ <coughs> สำหรับวันที่ยี่สิบเจ็ด เดี๋ยวรัฐบาลไทยเดี๋ยวจะลงให้พรุ่งนี้นะครับผม ยี่สิบเจ็ด เดือนห้า ปีหกเจ็ดนะครับ ยุงก็มา ฮานอยนะครับผม วันนี้ รวม สี่นอยนะครับ เด่นนะครับผม เด่นของวันนี้เด่นที่ ศูนย์นะครับผม สอง ศูนย์ สอง หก แล้วก็แปดนะครับ วิ่งลูดที่ อืมแมงวันวิ่งลูดที่สองนะครับวันนี้ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ แล้วก็ศูนย์ห้านะครับ สองสี่ สองห้า สองหก แล้วก็สองเจ็ดนะครับ หก เจ็ด ออกแล้วก็ออกอีกได้หกแปด หกเก้า แล้วก็หกศูนย์นะครับ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แล้วก็แปดสามนะครับ คู่เบิ้ลก็จะเป็นศูนย์ศูนย์ สองสอง เอ้ยหกหก แล้วก็ หกหกนะครับ แล้วก็แปดแปด ชุดสามตัว แปด หกสอง หก สองสี่ สอง หนึ่งหก แล้วก็ ศูนย์สอง หกนะครับ ชุด เน้นวันนี้วิ่งลูดที่สองตัวเดียวนะครับ ศูนย์สอง สองหก หกแปด แล้วก็แปดสองนะครับผม แปดหกสอง กับหก สองสี่นะครับ คู่เบิ้ล สองสอง ครับผมก็มีอยู่ประมาณนี้สำหรับแนวทางของวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับผมขอให้เฮงๆปังๆกันนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะครับ